เงินดิจิทัลล่าสุดแจกเงินสด หนึ่งหมื่น บาทให้ สาม กลุ่มคนนี้ ดูเลยได้ไม่พลาดเงิน สาม กลุ่มคนนี้ครับก็จะมีการได้เงินสด หนึ่งหมื่น บาทก่อนเป็นกลุ่มแรกๆนะครับ เป็นข้อมูลล่าสุดในตอนนี้นะครับ ซึ่งแนวโน้มเนี่ยจะมีการได้ในเดือนกันยายนนะ ซึ่งจะเป็นอย่างไร มาดูกันครับ จะเป็นคุณหรือเปล่านะครับ ก็มาดูกันสำหรับ สาม กลุ่มคนนี้เนี่ยทุกคนจะต้องเป็นกลุ่มเปราะบางทั้งสิ้นนะครับ กลุ่มเปราะบางที่เนี่ยถ้าภาพใหญ่ๆเลยก็คือจะประกอบไปด้วยเด็ก นะ เด็ก อ่า ผู้ต้องการความช่วยเหลือพิเศษนะครับ หรือว่าผู้พิการ แล้วก็ ผู้สูงอายุ แล้วก็กลุ่มผู้มีรายได้น้อย ตรงนี้เนี่ยจัดว่าเป็นกลุ่มเปราะบางทั้งสิ้นนะครับ ซึ่งรัฐเขาจะดูยังไงล่ะ หลักๆแล้วเขาจะดูเป็น สาม กลุ่มใหญ่ครับ ก็คือจะประกอบไปด้วย หนึ่ง คือผู้มีรายได้น้อย คือกลุ่มเปราะบางสอง คือผู้สูงอายุ และสาม ก็คือผู้พิการนะครับ ซึ่ง ใน สาม กลุ่มนี้ผู้มีรายได้น้อย ผู้สูงอายุ และก็ผู้พิการเนี่ย จะต้องเป็นผู้ที่ ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เพราะว่ารัฐเนี่ยเขาดูข้อมูลจากตรงนี้เป็นหลักเลยนะครับ หากมีการถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วย แล้วก็เป็นกลุ่มของ สาม กลุ่มนี้ด้วยนะครับ คุณก็จะ ถ้าเกิดว่ามีการประกาศว่าอนุมัติครับ คุณก็จะได้ก่อนเลยครับ หนึ่งหมื่น บาท ซึ่งตรงนี้เนี่ย คาดการณ์นะครับ การโอนเงินเนี่ยจะโอนเงินเป็นรูปแบบของการผูกพร้อมเพย์ กับบัตรประชาชนนะครับ แนะนำว่าใครยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนให้ไปทำไปล่วงหน้าได้เลย เพราะว่าถึงแม้คุณไม่ได้ทำในในรับเงินในครั้งนี้อย่างเดียว มันสามารถรับเงินในโครงการอื่นของภาครัฐที่จะมาอีกได้นะครับ นั้นเนี่ยกลุ่มที่จะได้เนี่ยก็คือกลุ่มเปราะบางของกลุ่มผู้มีรายได้น้อย กลุ่มเปราะบางที่เป็นกลุ่มของผู้สูงอายุนะครับ กลุ่มเปราะบางกลุ่มของผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ส่วนถ้าเกิดว่าเป็นกลุ่มที่ไม่มีเนี่ย ถ้าเกิดจะเขาจะมีการให้นะครับ ก็ต้องมีการเปิดลงทะเบียน เพราะว่าเขาจะได้รัฐจะได้รู้ไง แล้วก็ต้องตรวจสอบคุณสมบัติอีกทีหนึ่ง ซึ่งอันนี้ก็เดี๋ยวมาอัปเดตกันว่าจะเป็นอย่างไร แต่ถ้าข้อมูลเบื้องต้นเลย ถ้ารัฐเอาแบบง่ายๆครับ ก็คือผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ก็จะได้ แล้วถ้าเกิดว่าคุณเป็นกลุ่มอื่นล่ะ กลุ่มอื่นก็คือกลุ่มที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มเปราะบางล่ะ ก็ยังสามารถได้เงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทเหมือนกันนะครับ แต่ก็แนะนำว่าให้ไปลงทะเบียน วิธีการที่ผมแนะนำเนี่ยก็ไปดูได้หลังวิดีโอนี้ผมมี ทำเอาไว้นะครับ ที่พูดถึงไม่ใช่กลุ่มเปราะบาง จะได้เงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาท จะต้องทำอย่างไรให้เราได้นะครับ ตรงนี้อันนั้นก็จะต้องเป็นตามเงื่อนไขต่างๆนั่นเอง โอเค นี่คือข้อมูลสำคัญครับ ล่าสุดเลยที่นำมาฝากกับทุกท่านในตอนนี้ สำหรับการแจกเงินสด หนึ่งหมื่น บาท ก็สามกลุ่มคนนี้จะได้ก่อนก็ยินดีล่วงหน้าด้วยนะครับ หากว่าแผนเป็นไปตามนี้นะ อนุมัติเป็นไปตามทุกอย่างก็จะเป็นแบบนี้ครับ ก็จะได้ก่อนได้ใช้ก่อนเลย โอเคครับ นี่ข้อมูลล่าสุดที่มาฝากกัน สวัสดีครับ